สวัสดีครับ วันนี้ก็มีป้ายเปิดรับสมัครงานมาให้ชมอีกแล้วครับ น่าสนใจมากเลยครับ บริษัทนครหลวงอุตสาหกรรมพลาสติกจำกัดนะครับ ก็มีป้ายเปิดรับสมัครงานด่วน พนักงานฝ่ายผลิตหลายตำแหน่งนะครับ อยู่บนถนนเศรษฐกิจ1จากสามแยกอ้อมน้อย เส้นไปกระทุ่มแบนนะครับ มาไม่ไกลครับประมาณกิโลหน่อยๆเอง ก็จะเห็นนี่ครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ประตูแรกรู้สึกจะปิดไว้นะครับ เข้าได้ที่ประตูที่2นี่ครับที่มีรถออกมามีป้ายแดงๆนี่ครับ นี่ครับ บริษัทใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวไปชมป้ายนะครับ ก็รับสมัครงานด่วนพนักงานฝ่ายผลิตหลายตำแหน่ง ไม่จำกัดวุฒินะครับ การันตีโอที เบี้ยขยันชุดฟอร์ม รองเท้าข้าวฟรีครับ ที่พักฟรี มีจัดงานเลี้ยงกีฬาภายในประจำปีนะครับ เบอร์โทรติดต่อครับ 024202228 ครับ นี่ครับบริษัทใหญ่มากที่อยู่นะครับ บริษัทนครหลวงอุตสาหกรรมพลาสติกจำกัด เลขที่ 103 ถนนเศรษฐกิจ 1 ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนะครับ 74130 นี่นะครับ มาจากแยกอ้อมน้อยไม่ไกลครับ ประมาณสักกิโลหน่อยๆเองครับ บริษัทก็ทำเกี่ยวกับ ผลิตเสื่อน้ำมันนะครับ หรืออะไรประมาณนี้นะครับ จากที่เห็นรถขับออกมานะครับ ก็จะมีเสื่อน้ำมันเต็มท้ายรถเลยครับ น่าสนใจมากเลยครับ สวัสดิการดี ใครมีความสนใจนะครับ ก็โทรไปสอบถามได้เลย เส้นนี้ก็คือเส้นเศรษฐกิจนะครับ ถนนเศรษฐกิจ1จากแยกอ้อมน้อยไปอำเภอกระทุ่มแบน อยู่ก่อนถึงปั๊มน้ำมันนะครับ นี่ครับปั๊มใหญ่ๆเลยอยู่ขวามือนี่ครับ นี่ครับหลักกิโลเมตรที่2เอง อยู่ก่อนถึงหลักกิโลเมตรที่2นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามไปได้เลยนะครับ